ผู้หญิงยุคใหม่อย่าหยุดทำห้าสิ่งนี้ ข้อหนึ่ง อย่าหยุดกตัญญูรู้คุณ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงยุคใหม่นะคะ คุณห้ามหยุดกตัญญูรู้คุณต่อคนที่มีพระคุณต่อคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณ คนที่เคยช่วยเหลือคุณ คนที่เคยแบบ แนะนำสิ่งต่างๆให้กับคุณเนี่ย ห้ามหยุดกตัญญูรู้คุณอย่างเด็ดขาด เพราะคนเหล่านั้นนะคะ เขาหวังดีกับเราด้วยใจจริงๆ การที่เราเนี่ย ได้รับคำแนะนำจากเขาหรือว่าได้รับสิ่งดีๆจากเขาเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ย ได้พบเจอสิ่งดีๆเนี่ย คุณควรที่จะตอบแทนเขานะคะ เพราะยิ่งให้ยิ่งได้รับนั่นเอง ข้อสอง อย่าหยุดสวยนะคะ ผู้หญิงยุคใหม่ห้ามหยุดสวยอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าคุณเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม มีลูกแล้วหรือว่ายังไม่มีลูกก็ตามเนี่ย ห้ามหยุดสวย หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามีสามีแล้วแต่งงานแล้วมีลูกแล้วไม่จำเป็นต้องสวย ยิ่งแต่งงานแล้วก็ยิ่งมีสามีมีลูกแล้วเนี่ย ยิ่งห้ามหยุดสวยนะคะ เพราะนี่แหละที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ สามารถที่จะทำให้สามีคุณเนี่ยหยุดหัวใจไว้ที่คุณตลอดกาลได้ ดังนั้นแล้ว อย่าหยุดสวยอย่างเด็ดขาด ข้อสามนะคะ อย่าหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผู้หญิงยุคใหม่ห้ามหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างเด็ดขาด คุณต้องเป็นน้ำที่แบบว่าไม่มีวันเต็มแก้วนะคะ ถึงแม้ว่า คุณเนี่ยจะเก่งแล้วดีแล้วยอดเยี่ยมแล้ว แต่คุณควรที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าความรู้ใหม่ๆเนี่ยมีขึ้นมากมายนะคะ เกิดขึ้นมามากมาย เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ทันกับโลกใบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งการที่คุณเนี่ยเรียนรู้สิ่งใหม่คุณจะเก่งขึ้น ยอดเยี่ยมขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อสี่นะคะ อย่าหยุดรักตัวเอง ผู้หญิงยุคใหม่ห้ามเลย ข้อนี้ขาดไม่ได้ ห้ามหยุดรักตัวเองนะคะ คนเราทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ย คุณควรที่จะรักตัวเองเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ การที่เรารักตัวเองมากๆเนี่ย เราจะรู้เลยว่าไม่มีใครในโลกใบนี้อีกแล้ว ที่จะรักเราได้มากเท่ากับตัวเราเอง และยิ่งเรารักตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ สิ่งดีๆ เหตุการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของเรา และคุณเนี่ยจะได้รับสิ่งดีๆมากมาย คุณจะพบเจอคู่ชีวิตที่ดีนะคะ เข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณ และก็รักคุณมากมายนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ อย่าหยุดที่จะดูแลตัวเอง อย่าหยุดที่จะ ทำตัวเองให้เฮลตี้นะคะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยให้ดูดีอยู่เสมอนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ ออกกำลังกายนะคะ การที่เรามีเงินมีทองมากมายแล้วเนี่ย แต่เราสุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะ มันก็แบบว่าเหมือนกับ nothing เหมือนกับแบบว่าคุณเนี่ย หามาเท่าไหร่เนี่ย คุณก็มารักษาตัวเองหมด ดังนั้นแล้ว สุขภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมที่จะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่คุณกินแล้วคุณรู้สึกว่า ร่างกายคุณเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือนะคะผู้หญิงยุคใหม่ห้ามหยุดสวยนะคะ แล้วก็มีความสุขดูแลตัวเอง แล้วก็ห้ามหยุดหาเงินนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้เนี่ย คุณเนี่ยจะรู้เลยว่าคุณเกิดมาแล้วเนี่ย คุณไม่เสียดายเลยที่คุณได้เกิดมา คุณจะมีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณจะรู้สึกว่าเออ ฉันเนี่ยมีคุณค่า ฉันรักตัวเอง ฉันมีเงิน ฉันสุขภาพดี สามีรัก มีความรักที่ดีนะคะ ลองเอาเคล็ดลับเนี่ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ